มาทำชาจากฝักคูณกันครับ หลายคนยังไม่รู้นะว่าฝักคูณทานได้ แถมประโยชน์เยอะมากๆเลยด้วยครับ ที่สำคัญช่วยดีท็อกลำไส้ คนท้องทานได้เด็กทานดี ผู้ใหญ่ทานแล้วโดน
ต้นคูณดอกคูณนะครับ จริงๆแล้วเขามีชื่อเรียกเยอะมากๆครับทุกคน กุเพยะ ชัยพฤกษ์ ราชพฤกษ์ แมะลายู ลมแล้ง จริงๆมีชื่ออื่นๆอีกนะ จังหวัดไหนเรียกว่าอะไรบ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกแม็กหน่อยครับ ดอกคูณเนี่ยสีเหลืองอร่ามครับ จะขึ้นตามข้างถนนหรือตามป่าทั่วไปนะครับ จริงๆแล้วเขาได้รับการยกย่องให้เป็นดอกไม้ประจำชาติไทยอีกด้วยครับ แม็กเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนนะที่ไม่รู้เหมือนแม็กครับว่าดอกคูณหรือต้นคูณหรือกิ่งหรือก้านหรือใบเนี่ยมันกินได้ครับเขามีสรรพคุณทางยาสูงมากและในสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้เป็นส่วนผสมของยาลูกกลอนด้วยนะ มาดูสรรพคุณตัวแรกครับ ฝักนะครับจะมีรสชาติหวานขมนิดๆนะครับ ที่สำคัญคือไม่มีพิษนะครับ ช่วยขับเสมหะขับพยาธิเด็กเป็นตานขโมยเนี่ยทานได้เลยครับ ยังสามารถใช้เป็นยาถ่ายและแก้ไข้มาลาเรียได้ด้วย โดยเฉพาะเม็ดของเขานะครับมีสรรพคุณเป็นยาฆ่าพยาธิอย่างดีเลยครับ ดอกนะครับช่วยหล่อลื่นลำไส้แก้โรคกระเพาะอาหารและแผลเรื้อรัง ใบนะครับช่วยแก้อัมพาตและโรคที่เกี่ยวกับสมองครับ ใบอ่อนนะครับนำมาตำหรือคั้นเอาน้ำนะครับทาแก้โรคกากเกลื้อนครับ ถูนวดแก้ปวดข้อแก้ปวดกล้ามเนื้อบนใบหน้าได้ด้วยนะ โอ้โหสำหรับคนที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกปากเบี้ยวเนี่ยเอามาทาได้เลยครับโอ้มันดีจังเลยอะบริเวณเปลือกของลำต้นนะครับเป็นยาช่วยเร่งคลอดครับ แก้ท้องร่วง และใช้ย้อมหนังสัตว์ โอ้โห สรรพคุณมันเกินไปแล้ว แก่นในลำต้นนะครับใช้เป็นยาขับพยาธิไส้เดือนได้ด้วย รากดอกและใบนะครับใช้เป็นยาถ่ายแบบชนิดรุนแรงครับเหมาะสำหรับคนธาตุหนัก นอกจากนี้นะครับตัวรากยังช่วยแก้โรคเกี่ยวกับหัวใจ แก้โรคเกี่ยวกับถุงน้ำดี และใช้ภายนอกเนี่ยเป็นการแก้ปวดครับโดยการเอาไปพอก ขอบคุณข้อมูลจาก MGR ออนไลน์ครับ ไปดูวิธีการชงฝักคูณกันครับ ใช้เนื้อด้านในฝักคูณนะครับประมาณ 2 ข้อนิ้วชี้ ชงกับน้ำร้อนครับ จะเติมเกลือหรือมะนาวก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีรสชาติหวานนิดๆอยู่แล้วครับ ไม่ต้องเติมก็ได้ ถ้าไม่มีฝักนะครับ จะใช้เป็นดอกหรือใบก็ได้นะครับ ประมาณ 2 ใบหรือ 2 ดอกครับ จะถือว่าเป็นยาระบายอ่อนๆ ยาระบายตรงนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนท้องเด็กนะครับ หรือผู้ใหญ่นะครับ สามารถทานได้หมดเลยครับ โดยที่จะทำให้รู้สึกไม่อ่อนเปลี้ยเพลียด้วยครับ เพราะตัวฝักคูณเนี่ยมีแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการสูงครับ เวลาถ่ายจึงทำให้ไม่รู้สึกเพลียครับ ต้นไม้ที่มันอยู่ใกล้ตัวใกล้บ้านนะแต่เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าสรรพคุณมันจะสูงขนาดนี้ เอาเป็นว่าแม้ว่าปลูกก็สวยงามแล้วนะ แถมยังมีประโยชน์เยอะขนาดนี้ หมดแน่นอนฝักคูณทั่วประเทศตอนนี้ฮะ